สวัสดียามเช้าๆนะครับ เวลาตอนนี้2โมงหน่อยๆนะครับ ออกมานั่งตกปลาเล่นนะครับ พอจะได้ปลา ไปทำอาหาร สำหรับวันนี้บ้างนะครับ ตั้งใจออกมาตกปลาหมอนะครับ ปลาหมอในคลองนี้เป็นปลาหมอธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ปล่อยนะครับ มันมาอยู่เองนะครับ เป็นปลาหมอนาแล้วก็ไม่ได้ให้อาหารมันนะครับ มันหากินเอง แต่เราก็มีมาให้อาหารปลาอื่นๆบ้าง มันก็มีปลาหมอขึ้นมากิน อาหารกับเขาบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็มาตก เพื่อจะได้ไปทำอาหารเนาะแล้วก็จะ มาพูดคุยนะครับ มีประเด็นที่จะพูดคุยนะครับ สืบเนื่องมาจากวันก่อนนี้ทำคลิปเกี่ยวกับโคกหนองนาไปนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ คนส่วนใหญ่วิพากษ์วิจารณ์ มากมายนะครับ โครงการโคกหนองนา วิพากษ์วิจารณ์โดยไม่เข้าใจ ต่างๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งคลิปที่ผมทำไปมันก็มีคนดูหมื่นกว่าๆนะ ซึ่งผมอ่านในคอมเมนต์ซะส่วนใหญ่ รู้สึกว่า เกินร้อยละ 70-80 อะ ยังไม่เข้าใจ ยังเข้าใจผิดๆอีกมากมายนะครับ ผมจึงมานั่งคิดแล้วนอนคิดยืนคิด <laughs> แล้วว่าควรจะทำคลิปเพิ่มเกี่ยวกับประเด็นโคกหนองนาอีก3คลิปนะครับ มันถึงจะครอบคลุมทั้งหมดนะครับ เพื่อท่านไหนกำลังศึกษาหาความรู้นะครับ ก็อาจจะได้ความรู้เพิ่มเติมไปไม่มากก็น้อยนะครับ3คลิปต่อไปนี้เกี่ยวกับโคกหนองนาอาจจะไม่ได้ครบทุกแง่มุมทุกมิติ ทั้งหมดก็ได้ แต่ก็ขอให้ท่านใฝ่รู้แล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนที่จะขุดก่อนที่จะทำก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความไม่รู้นะครับ หรือเข้าใจผิดนะครับ อย่างน้อยๆ3คลิปนี้จะสร้างความเข้าใจเพิ่มเติมให้ท่านที่เข้ามาดูได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ประเด็นที่จะพูดคุยในคลิปนี้ก็คือว่า โคกหนองนานั้นนะครับ ไม่ได้แปลว่า ต้องขุดสวยๆทำคลองเต็มพื้นที่ ขุดบ่อน้ำรูปแปลกๆสวยงาม เสมอไปเหมือนอย่างที่คนส่วนใหญ่กำลังคิดกันนะครับ คนส่วนใหญ่กำลังคิดว่าถ้าทำโคกหนองนาเนี่ย ต้องขุดสวยๆทำคลองคดเคี้ยวให้เต็มพื้นที่ มี10ไร่ก็จะทำ10ไร่ มี5ไร่ก็จะขุดคลองเต็ม5ไร่ อย่างนั้น ยังถือว่ายังเป็นการเข้าใจที่ยังไม่ถูกต้องเสียทั้งหมดนะครับ จนมันทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไปก็ ต้องมีเงินอย่างนั้นอย่างนี้ถึงจะทำได้ ทำไปแล้วก็ ล้มเหลวบ้างไม่สำเร็จบ้าง จริงๆแล้วนะครับ โคกหนองนา ไม่ได้แปลว่า ต้องขุด สวยๆทำคลองเต็มพื้นที่ทำบ่อน้ำรูปแปลกๆสวยงามเสมอไปนะครับ เหมือนอย่างที่คนส่วนใหญ่กำลังเข้าใจ กันนะครับ ไอ้เรื่องของการขุดคลองเต็มพื้นที่เนี่ย ไอ้เรื่องของการทำบ่อน้ำรูปสวยๆนะครับ มันเป็นเรื่องของการออกแบบ พื้นที่เป็นเรื่องของการ ปรับปรุงภูมิทัศน์เป็นเรื่องของแลนด์สเคปนะครับ ถ้าท่าน มีเงินทำได้ไหมทำได้ครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับทำได้ถ้าท่านมีเงินถ้าท่านมีทุนพอทำได้นะครับสวยงามด้วยออกแบบ ขอให้มันออกแบบให้ถูกต้องแก่บริบทของพื้นที่แล้วกันนะครับ ทำให้ถูกต้องตามหลักการเขาทำให้ถูกต้องแก่บริบทของพื้นที่ถ้าท่านมีทุนนะครับ ผมเคยเห็น พื้นที่ ของเพื่อนของเพื่อนนะ เขาทำอยู่ชลบุรีโอ้โหเป็นมหาเศรษฐี เขาขุดสวยเลย แต่เขาพื้นที่60ไร่นะเขาก็ไม่ได้ทำทั้ง60ไร่นะครับ <laughs> ไม่ได้ทำคลองทั่วทั้ง60ไร่เขาก็ขุดในพื้นที่ที่ควรจะเป็นคลองได้ ขุดในพื้นที่ที่จะเป็นบ่อน้ำได้บ่อน้ำก็ค่อนข้างใหญ่ตามที่เขามีเงินมีทุน ทำได้ไหมแบบนั้นก็ทำได้เพราะแล้วเขาทำออกแบบสวยงามด้วยเพื่อจะต่อยอดไปจุดอื่นๆด้วย ทำได้ มันพอประมาณแก่ฐานะเขาเพราะเขามีตังค์มีเงินนะครับทำได้ไม่ได้ผิดไม่ได้เสียหายอะไร ขอให้ ออกแบบ ให้ถูกกับบริบทพื้นที่แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่า มี5ไร่ทั้งที่พื้นที่มันไม่เหมาะสมที่จะขุดคลองทั้ง5ไร่ก็ไปตะบี้ตะบันขุด จนสุดท้ายมันก็เก็บน้ำไม่อยู่เพราะมันไม่เหมาะสมกับพื้นที่อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่านะครับ มันไม่เหมาะที่จะขุดบ่อน้ำเพราะมันไม่เก็บน้ำก็ไปตะบี้ตะบันขุด แล้วมันก็ไม่มีน้ำสำหรับหน้าแล้งมีแค่ฤดูฝนหน้าแล้งก็แห้งขอด ไม่มีน้ำที่จะเติมใส่ อย่างนี้ ก็ไม่ถูกต้องก็ถือว่าผิดนะครับ ถ้าท่านมี น้ำสำหรับเติมใส่แหล่งน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ใต้ดินบาดาลดึงมาใส่ หรือว่าจะเป็นแหล่งน้ำจากคลองธรรมชาติถ้าท่านมีที่ปั๊มน้ำมาใส่นะ อย่างนั้นก็ได้ถ้ามันเก็บน้ำอยู่นะแต่บางแปลงมันเนี่ยต่อให้ปั๊มน้ำใส่ มันก็เก็บน้ำไม่อยู่นั่นคือต้องดูเรื่องของบริบทของพื้นที่ด้วยนะครับ ทำสวยงามได้ไหมได้มันไม่ผิดไม่เสียหายถ้าท่านมีทุนมีเงินพอนะครับ แล้วถ้าท่านไม่มีทุนพอล่ะ ไม่มีเงินพอที่จะทำแบบนั้นก็ทำตามฐานะตัวเองให้พอประมาณแก่ฐานะตัวเองนะครับ อย่างของผมเนี่ยพื้นที่มัน50ไร่เนี่ยเกือบ50ไร่นะครับ ผมต้องขุดคลองเต็มพื้นที่ไหม ไม่ต้องนะครับ อย่างผมเนี่ยตรงไหนมันเป็นคลองตามธรรมชาติผมก็อาจจะขุดลอกอย่างตรงเนี้ยผมก็ขุดลอกนิดนึง ให้มันเก็บน้ำได้ในฤดูนี้ให้เลี้ยงปลาได้นะครับ พื้นที่ตรงไหนเหมาะสมที่จะเป็นบ่อน้ำผมก็ขุดบ่อน้ำนะครับ ไม่ได้ว่าต้องทำคลองแล้วรอบพื้นที่เพราะพื้นที่ผม มันมีทั้งที่ดอน ที่โคกที่ลุ่มนะครับถ้าผมจะมาทำคลองไส้ไก่ตาม พื้นที่โคกๆแบบนี้มันเหมาะไหม มันก็ไม่เหมาะนะครับเขาถึงบอกว่าโคกหนองนานะครับ ขุด ในพื้นที่ อะไรล่ะ มันควรจะเหมาะแก่ คลองนะครับ ถ้าคุณเป็นพื้นที่ราบลุ่มอ่ะ มันจะดีมากเลยนะครับถ้าเป็นที่ราบลุ่ม ถ้าเป็นพื้นที่ราบลุ่มทั้งหมดน่ะไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนนะแต่ถ้าเป็นภาคกลางที่น้ำท่วมบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเหมาะมาก การเอาดินจากคลองเอาจากบ่อน้ำเนี่ยมาถมโคกเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าคุณไปสร้างบ้านเรือนบนโคกนั้นน้ำจะไม่ท่วมของคุณถ้าเป็นคุณเป็นทุ่งรับน้ำเป็นทุ่งนาแถวสุพรรณแถว อยุธยาแถว อะไรล่ะ แถวปทุมธานีหรือแม้แต่จังหวัดอื่นๆก็จะมีที่ราบลุ่มแบบนั้นที่เป็นที่นานะครับถ้าคุณไม่มีที่อื่นเลย ไม่มีที่โคกที่จะปลูกบ้านไม่มีที่อะไรที่ทำสวนเนี่ยมันทำได้แต่นามันก็เหมาะสมประสงค์ที่คุณจะ ขุด คลอง ขุดบ่อน้ำ นะแม้คุณไม่ขุดคลองก็ได้ขุดแค่บ่อน้ำสักบ่อก็ได้นะครับ เอาดินจากบ่อนั้นไปถมโคกเนี่ยมันก็จะเหมาะสมสำหรับการปลูกบ้าน ปลูกต้นไม้สร้างความร่มรื่น ได้นะครับหรือท่านจะทำเป็น แบบยกร่องเห็นไหมทำคลองเพราะว่าพื้นที่ทั่วไปมันปลูกไม่ได้มันเป็นที่ราบลุ่มมันทำได้แต่นาคุณก็ต้องเอาคลองและเอาดินส่วนหนึ่งมาถมทำ เป็นสวนแบบสวนยกร่องแถวปทุมแถวเมืองนนท์ที่เขาปลูกผลไม้อย่างนั้นมันก็จะสมประสงค์นะครับ แต่ถ้าเราอยู่พื้นที่ที่มีโคกมีดอนอยู่แล้วจำเป็นต้องถมโคกอีกไหมไม่จำเป็นนะครับที่โคกคุณก็ปลูกผลไม้ปลูกต้นไม้ไปได้เลยนะครับ บ่อน้ำ บ่อน้ำ จำเป็นทุกที่ไหมต้องมีหนองถ้าทำโคกหนองนา ก็อย่างว่านะครับถ้าเรามีบ่อน้ำอย่างน้อยๆเราก็จะเป็นที่แหล่งสร้างความ มั่นคงด้านอาหารเรื่องการเลี้ยงปลาได้ มีน้ำไปรดต้นไม้ รดพืชต่างๆได้ แต่ถ้าตรงไหนมันไม่เหมาะสมที่จะขุดคุณก็ตัดคำว่าหนองออกไปก็ได้นะครับ ถ้ามันขุดแล้วมันไม่อยู่น้ำคุณก็ไปทำระบบน้ำใต้ดินเอาทำ อะไรล่ะทำบาดาลสำหรับรดน้ำต้นไม้มันก็พลิกแพลงไปจุดนั้นได้นะครับ อย่างของผมนะครับอย่างของผมอ้าวไปดูดิคลองในสวนผม ส่วนใหญ่มันเป็นคลองตามธรรมชาตินะครับก็มีบางโซนขุดเพิ่มให้มันลึกนิดนึง ไอ้บางโซนที่มันไม่ขุดผมก็ไม่ขุดนะ ผมก็ใช้วิธี จะชะลอน้ำอย่างไรทำให้มันที่เป็นกักเก็บน้ำอย่างไรเอาไปดูเพิ่มเติมนะครับว่าผมทำอย่างไรเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปให้ดู ตามที่เห็นนะครับ ในคลองบางโซนของผมมันเป็นคลองที่น้ำไหลมาจากธรรมชาติ ผมก็ไม่ได้ไปขุดไม่ได้ไปกั้น ให้มันเป็นแอ่งรับน้ำรับอะไรนะครับ เพราะผมรู้ว่าบางทีขุดไปน้ำตะกอนดินมันไหลมามันก็จะตื้นเขินนะครับ ผมใช้วิธีปลูกต้นไม้บางอย่าง เพื่อเป็นฝายทดน้ำแบบธรรมชาตินะครับ ผมใช้วิธีปลูก ต้นมะเดื่อนะครับ คั่นเป็นท่อนๆท่อนๆนะครับ มะเดื่ออุทุมพรนะครับ รากของมะเดื่ออุทุมพรก็จะกลายเป็น คันทดน้ำตามธรรมชาติ เป็นฝายกักเก็บน้ำธรรมชาตินะครับ กลายเป็นน้ำตกสวยงามด้วยนะครับ นี่มันก็จะช่วย ชะลอความเร็วของน้ำด้วย แล้วก็ดักเก็บความชุ่มชื้นให้ผืนป่าให้สวนผมได้เหมือนกันนะครับ แม้ความลึกของคลองตรงนั้นมันจะไม่ได้ถึงขั้นเอาไปเลี้ยงปงเลี้ยงปลานะครับ แต่เราก็มีโซนอื่นที่สำหรับเลี้ยงปลาอยู่แล้วนะครับ แต่ท่านไหนถ้ามีคลองน้ำไหลในสวนแบบนี้จะไม่ทำเหมือนผมก็ได้ ท่านจะขุดลอกเลยก็ได้ ก็ทำให้เป็นท่อนๆให้มันเก็บ กักน้ำได้ ก็ดีเหมือนกันนะครับ สร้างความชุ่มชื่นให้ผืนป่านะครับ แต่ก็ต้องดูว่า มันฝืนธรรมชาติเกินไปไหม มันกักเก็บน้ำได้ไหมนะครับ ก็ต้องดู จุดนี้เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเงิน เราก็ทำตามไม่มีเงินนั่นแหละนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องออกแบบให้สวย ทำคลองรอบพื้นที่เหมือนที่คนส่วนใหญ่กำลังคิดกันนะครับ โคกหนองนามันประยุกต์ได้หลากหลายแบบหลากหลายอย่างนะครับ ทำให้มันเหมาะสมแก่ฐานะตนเองเนี่ยแหละ ให้มันพอประมาณนะครับ อย่างคลองตรงเนี้ยผมก็ไม่ได้ขุดเพิ่มนะ มันเป็นคลองตามธรรมชาติอยู่แล้วแค่ใช้แบ็คโฮนะ มาลอกขึ้นนิดนึงนะ ลอกแล้วก็เอาดินไปถมจุดจะสร้างบ้านเรือนตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นเนี่ย <coughs> เมื่อก่อนพื้นที่งานหนึ่งตรงนั้นเนี่ย ที่ผมถมนะครับ ฤดูน้ำน้ำมันท่วมหมดนะตรงนั้น ผมก็ถมตอนนี้ น้ำมาเต็มบ่อน้ำเนี่ย มันก็สูงกว่าบ่อน้ำประมาณ1 เมตร เนี่ยผมก็ได้มุมจะสร้างบ้านถัดจากป่ากล้วยนะครับ ไม่พาเดินไปดูนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆว่า ก็เอาดินจากคลองนี่แหละไปถม ผมก็ได้พื้นที่ <coughs> สร้างบ้าน เห็นไหม ได้หนองด้วย ได้โคกที่จะสร้างบ้านที่น้ำไม่ท่วม <coughs> สมประสงค์ไหม สมประสงค์เหมือนกันนะครับ <coughs> โคกหนองนาเนาะประเด็นที่คน ส่วนใหญ่ยังเข้าใจผิดว่าถ้าทำโคกหนองนา ต้องขุดสวยๆเต็มพื้นที่ทำคลองรอบพื้นที่นะครับทำบ่อน้ำรูปสวยๆคนส่วนใหญ่ยังคิดว่าต้องทำแบบนั้นเสมอไปไม่จริงนะครับ ทำตามงบประมาณเราได้นะครับหลักการขอให้ มีหนองน้ำ ถ้าท่านต้องการเลี้ยงปูเลี้ยงปลาและใช้น้ำ รดน้ำต้นไม้นะครับถ้าพื้นที่ท่านเหมาะสมด้วยนะครับต้องอยู่ใน ความเหมาะสมของพื้นที่ท่านด้วยนะครับ อ๋อแล้วอีกอย่างนะครับ <coughs> การเอาดินไปถมทำโคกทำอะไรเนี่ยต่อให้ท่านอยู่ในพื้นที่เหมาะสมนะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ควรจะเอาหน้าดินนะครับไปถม เอาดินชั้นล่างถมลงก่อนแล้วเอาหน้าดินเนี่ยไปถมด้านบนนะ มีหลายที่นะครับที่ขุดเอาหน้าดินไปถมก่อนแล้วเอา ก้นดินชั้นล่างๆเป็นดินเหนียวๆไปถมด้านบน ถ้าสำหรับปลูกบ้านเรือนมันก็ได้มันก็โอเคแต่สำหรับถ้าท่านจะไปปลูกพืชเนี่ย โอ้ชิบหายเลยนะครับใช้คำว่าชิบหายกว่าท่านจะไปปรุงดินใหม่เนี่ยใช้เวลาบางที4 ปี 5 ปี 10 ปีด้วยซ้ำไปกว่าไม้จะโตนะครับเพราะหน้าดินดีๆท่านเอาไปถมด้านล่างอันนี้ต้อง คุยกับรถขุดนะบอกเขาดีๆนะครับว่า ขุดเอาหน้าดินแยกไว้ก่อนนะครับเอาหน้าดินถมด้านบนนะครับ ถ้าเรามีทุนน้อย เราก็ทำตามทุนน้อยนะครับอยากมีบ่อน้ำสักบ่อหนึ่งไว้เลี้ยงปูเลี้ยงปลามันก็มีบ่อสมทบนะครับไปติดต่อใครอันดับแรกก็ในชุมชนคุณก็ไปติดต่อผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละเขาจะมีให้จองนะครับทุกปีเขาจะมาขุดนะครับ <coughs> 2,500 นะครับ 2,500 ที่หมู่บ้านผมไปสอบถามมาแล้วนะครับเพื่อนผมก็ขุดบ่อ น่าจะงานกว่าๆเกือบ2งานด้วยนะ ก็นั่นแหละ 2,500 นะครับก็อาจจะตามคิวอาจใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ถ้า ท่านรอไม่ไหวก็ใช้แบคโฮขุดเนี่ย ไม่ต้องขุด เป็นรูปเป็นร่างใหญ่โตไม่ต้องทำคลองรอบสวนเนี่ยถ้าต้องการบ่อน้ำบ่อหนึ่งอ่ะก็ได้ 4-50,000 ก็ได้นะครับ 4-50,000 ก็ได้ ก็จะได้บ่อน้ำ ไว้เลี้ยงปูเลี้ยงปลา ไว้ รดน้ำ ต้นไม้นะครับแต่ถ้าพื้นที่ไม่เหมาะสมก็อย่างที่ว่านะครับก็มองข้ามเรื่อง หนองไปได้ ก็ไปขุดใช้น้ำใต้ดินเอาก็ได้ถ้าพื้นที่ ท่านไม่เหมาะสมที่จะขุดหนองน้ำนะครับไม่ใช่ว่าทุกแปลง มันจะทำเหมือนกันได้นะครับต้องดูเรื่องบริบทพื้นที่เป็นสำคัญนะครับ โคกหนองนาจริงๆแล้วนะครับ เขาเป็นหลักการที่ดีนะผมว่านะครับ แต่ให้มันเหมาะสมกับบริบทพื้นที่นั่นแหละ ถ้ามีหนองน้ำเราจะมีแหล่งเลี้ยงปลาเพื่อเป็นการสร้าง ความมั่นคงขั้นพื้นฐานของชีวิตนะครับอย่างน้อยๆคุณจะมีปลากินมีหอยกินมีกุ้งกินปลูกพืชน้ำได้ อีกบ่อหนึ่งผมมีพวกบัวแดงนะปลูกน้ำปลูกบัวแดงปลูกบัวหลวง โอ้มีบัวแดงมีสายบัวให้เก็บกินนะ <laughs> ในน้ำไม่ได้มีแค่ปูปลานะครับมีพืช ผักที่ปลูกในน้ำได้ด้วยนะครับ นานะ โคกหนองนาประเด็นเรื่องนาเนาะเขาก็เป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารนั่นแหละเป็นการสร้างความมั่นคงขั้นพื้นฐานของชีวิตนะครับถ้ามีนาดีไหมชีวิตเราถ้าพื้นที่เราเหมาะสมที่จะทำนา ดีนะครับอย่างน้อยๆ ปลูกข้าวมันก็จะได้มากกว่าข้าวนะผมว่านะอย่างของผมเนี่ยเอาตัดภาพไปดูอีกนิดนึงเรื่องนาแล้วกัน ตามภาพที่ขึ้นให้ดูนะครับ ถ้า ท่านมีนาด้วยมันก็จะดีนะครับแต่ถ้าท่านไหนไม่เหมาะสมที่จะ ทำนาหรือทำไม่เป็นไม่สะดวกทำนาก็ไม่ต้องทำก็ได้ไม่ต้องปรับก็ได้แต่พื้นที่ผมมันมีพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะทำนานะครับนาแปลงนึงอยู่ฝั่งโน้นนะครับผมปรับไว้ก็ประมาณ1ไร่ รอบๆคันนาผมก็ปลูกพืชมากมายนะครับก็เป็นแหล่งอาหารได้ด้วยนะครับ ทำนาก็ทำแบบ อินทรีย์นะครับ ทำแบบออร์แกนิกทำแบบธรรมชาติแล้วก็ได้ข้าวดีๆไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับนอกนั้นในนาเรายังเลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้ด้วยได้ปลาไว้กินด้วยนะครับ รอบๆคันนายังมีอย่างมะนาวปลูกมะนาวปลูกกล้วยปลูกอะไรโอ้โหเยอะแยะ มีเขียดอะไรมาให้อยู่ให้เราจับกินมีกบธรรมชาติมาให้อยู่ให้เราจับกินนะครับก็เป็นเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับมีนา แล้วก็ มีหนองน้ำแล้วก็ใช้น้ำนั่นแหละปั๊มไปใส่นาได้ด้วยนะครับแต่ถ้าไหน เป็นพื้นที่รับน้ำก็สบายเลยนะครับไม่ต้องมีหนองน้ำก็ได้ถ้ามีน้ำไหลเข้านาตลอดหรือว่าติดชลประทานถ้าท่านไม่อยากเลี้ยงปลาไว้กินก็มองข้ามเรื่องหนองไปได้ก็ปรับแค่ที่นาเลยก็ได้แต่ถ้าไม่มีที่เหมาะสมที่จะทำนาหรือไม่ถนัดทำนาก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ ไปพลิกแพลงเอานะครับ <coughs> ส่วนเรื่องที่โคกก็อธิบายไว้แล้วนะครับถ้ามันเป็นโคกอยู่แล้วก็ไม่ต้องถมก็ปลูกต้นไม้ไปได้เลยนะครับก็ไปถมเฉพาะจุดจะสร้างบ้านก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่บริบทพื้นที่อย่างที่ว่าไว้นะครับ อย่างของผมก็ไม่ได้ขุดทั้งแปลงนะครับแต่ถ้าท่านไหนมีเงินนะครับ จะขุดทั้งแปลงถ้ามันแปลงไม่ใหญ่3ไร่5ไร่ก็ได้นะครับขอให้มันเหมาะสมแก่บริบทพื้นที่นั่นแหละนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับคลิปแรกนะครับก็คงจะจบกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปฟังคลิปถัดไปในประเด็นที่2ที่3นะครับ เดี๋ยวผมหย่อนเบ็ดตกปลาสักหน่อยก่อนมันมีปลาเข้ามาหรือยังโยนเหยื่ออ่อยไปแล้วนะครับ <coughs> ขอให้ไปศึกษาเพิ่มเติมเยอะๆนะครับเรื่องโคกหนองนามันไม่จำกัดจำเขี่ยว่าต้องขุดสวยๆเสมอไปนะครับต้องทำคลองรอบบ่อน้ำเสมอไปแต่ถ้าท่านมีเงินทำได้ไหมทำได้นะครับเป็นเรื่องของการออกแบบพื้นที่เป็นเรื่องของแลนด์สเคปนะครับเป็นเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์เผื่อท่านไหนทำแล้วอยากต่อยอด นอกจาก ท่านจะปลูกพืช ได้ปลูกบ้านได้เลี้ยงปลาไว้กิน มีคลองน้ำมีความอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยมีแปลงนามีข้าวมีสวนแบบนี้แล้วท่านอยากจะต่อยอดธุรกิจต่างๆเกี่ยวเนื่องจาก พื้นที่ที่ท่านมีมันก็ทำได้นะครับถ้าพื้นที่มันสวยแบบนั้นนะครับอย่ามอง ฉากเดียวแค่ว่าทำแล้วก็ต้องปลูกพืชรอรายได้จากพืช ปลูกแล้วต้องทำนารอกินข้าวอย่างเดียวปลูกแล้วต้องเลี้ยงปลารอไว้กินอย่างเดียวแล้วก็จะรอรายได้จากสิ่งนั้นอย่างเดียวมันต่อยอดไปสิ่งต่างๆได้อีกมากมายนะครับ อ่ะไปแล้วนะครับ ปลากินเบ็ดแล้วนะครับเริ่มลากแล้วฟึบ แน่ ได้แล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห งมๆซาวๆ ปลาหมอนานะครับปลาหมอธรรมชาตินะครับแต่อยู่ในบ่อน้ำที่ เราเลี้ยงปลา <laughs> แต่ตัวนี้มันไม่ได้เลี้ยงมันมาอยู่เองตามธรรมชาตินะครับ อีกสักตัวหนึ่งก็พอดีป่นแล้วเนี่ย ป่นปลาหมอแซ่บๆเลยเนี่ย